นี่นะครับตรงหน้าตลาดหนองมนนะครับ ตอนนี้ ที่เคยเห็นเป็นอาคารประมาณ2ชั้นที่เป็นบันได ขึ้นไปสะพานลอยตอนนี้ รื้อทุบทิ้งเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรใหม่เหมือนกัน เกลี้ยงแล้วครับตรงเนี้ยร้านเนี่ยเข้าซอยตลาดหนองมนเห็นไหม ดูครับโล่งเลยฮะ ตลาดหนองมนก็ยังมีคนเยอะอยู่เหมือนเดิม คนซื้อของฝากซื้อของกินกันนะอาหารทะเล โอเค กลับบ้านก่อนแล้วครับ